กากี เพียงแค่ได้ยินชื่อนี้ หลายคนอาจนึกถึงภาพหญิงสาวผู้มักมากในกาม หรือหญิงหลายใจที่ถูกจารึกไว้ในวรรณคดีไทยมานานนับร้อยปี แต่จะมีใครรู้บ้างว่า มีความลับและความเจ็บปวดซ่อนอยู่มากมายเพียงใด เราจะพาทุกท่านย้อนกลับไปยังยุคสมัยที่โลกมนุษย์และป่าหิมพานต์ยังคงเชื่อมถึงกัน ณ กรุงพาราณสี มหานครที่มั่งคั่งและเกรียงไกร ท้าวพรหมทัตกษัตริย์ผู้ทรงอำนาจ ปกครองบ้านเมืองอย่างเป็นสุข เคียงคู่กับพระมเหสีที่งามที่สุดในใต้หล้า นางกากีมิใช่เพียงแค่หญิงสาวที่มีสิริโฉมงามปานนางฟ้าที่จุติลงมาบนโลกมนุษย์เท่านั้น ทว่าร่างกายของนางกลับมีเอกลักษณ์ที่ไม่มีหญิงใดเลียนแบบได้ นั่นคือ กลิ่นกายหอมดอกพิกุล กลิ่นหอมนั้นมิได้เพียงโชยชายมาตามลม แต่มันกลับตราตรึงและซึมลึกเข้าไปในจิตวิญญาณของผู้ที่ได้สัมผัส ว่ากันว่าหากเพียงผู้ใดได้สัมผัสตัวนาง กลิ่นพิกุลทิพย์นั้นจะหอมติดตัวผู้นั้นไปนานถึงเจ็ดวัน ณเขาไกรลาศมีพญาครุฑเวนไตย จอมปักษีผู้ทรงอิทธิฤทธิ์ผู้ครองวิมานฉิมพีณเชิงเขาหิมพานต์ พญาครุฑบินข้ามมหาสมุทรสีทันดรที่กว้างใหญ่สุดสายตา เพียงเพื่อจำแลงกายลงมาแสวงหาความสำราญในโลกมนุษย์ ในทุกๆเจ็ดวัน ท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงบในราชวัง จะมีมานพหนุ่มรูปงามผู้หนึ่ง เยื้องกรายเข้ามาเพื่อเล่นสกาชิงชัยกับท้าวพรหมทัต มานพผู้นี้มีท่วงท่าสง่างาม ผิวพรรณนวลเนียน และดวงตาคมกริบดุจพญาอินทรี ทว่าไม่มีใครในพาราณสีที่ล่วงรู้ความจริงเลยว่า ภายใต้ร่างมนุษย์ที่ดูอ่อนโยนนั้น แท้จริงแล้วคือพญาครุฑเวนไตย จนมีวันหนึ่งที่ทั้งสองเล่นติดลม กาลเวลาผ่านไปบนกระดานสกาอย่างเชื่องช้า ทว่าความเข้มข้นของการชิงชัยกลับทวีคูณขึ้น จนทั้งท้าวพรหมทัตและมานพจำแลง ต่างจดจ่ออยู่กับการวางหมาก จนลืมเวลาสิ้นแสงตะวัน ทางด้านพระราชฐานชั้นใน นางกากี ผู้เฝ้ารอการเสด็จกลับของสวามี ด้วยความแปลกใจจึงเอ่ยถามเหล่านางสนมที่มาคอยรับใช้ พวกนางสนมต่างพากันซุบซิบด้วยท่าทางตื่นเต้น พร้อมกับทูลเล่าถึงความสง่างามของมานพปริศนาผู้นั้นว่า หามนุษย์ในแผ่นดินนี้มาเปรียบมิได้เลยเพคะ ทั้งวงพักและท่วงท่านั้นราวกับเทพบุตรจุติลงมาดินเลย คำบอกเล่าเหล่านั้นจุดประกายความสงสัยในใจมเหสีสาว นางจึงตัดสินใจเยื้องกรายไปยังที่ประทับพระเจ้าพรหมทัตเพื่อแอบหยลโฉมมานพผู้นั้นให้เห็นกับตา นางกากีหยุดยืนอยู่เบื้องหลังม่านมุกผืนบางที่กั้นเขตพระราชฐาน นางพยายามเพ่งมองผ่านช่องม่านอย่างเงียบเชียบ ทันใดนั้นเอง ลมได้พัดวูบเข้ามาทางหน้าต่างตำหนักใหญ่ ลมพัดแรงจนม่านไหวระริก และในวินาทีนั้น กระแสลมได้โอบอุ้มเอากลิ่นกายหอมพิกุลทิพย์ของนางกากี ลอยฟุ้งไปกระทบที่นาสิกของมานพหนุ่มเข้าอย่างจัง มานพผู้นั้นชะงักมือที่กำลังจะทอดลูกสกา เขารู้สึกเหมือนถูกมนต์สะกด กลิ่นหอมนั้นรุนแรงจนหัวใจของพญาครุฑสั่นไหว เขาเงยหน้าขึ้น และกวาดสายตาคมกริบดุจพญาอินทรีไปที่ม่าน และในจังหวะที่ม่านถูกลมพัดเปิดออกเพียงชั่วครู่ สายตาของพญาปักษีจำแลงก็สบประสานเข้ากับดวงตาซึ้งของนางกากีที่แอบมองอยู่ ทั้งคู่ต่างนิ่งงันราวกับถูกแช่แข็งในกาลเวลา ความรู้สึกโหยหาและพึงใจเกิดขึ้นในส่วนลึกของหัวใจในทันที เมื่อจบเกมสกา มานพหนุ่มรีบทูลลาท้าวพรหมทัตด้วยท่าทีรีบร้อน ทันทีที่เขาก้าวพ้นเขตกำแพงวัง เขาก็คืนร่างกลับเป็นพญาครุฑยักษ์ สยายปีกสีแดงเพลิงที่กว้างใหญ่จนบดบังแสงอาทิตย์ยามเย็นจนมิดหายไป พลันทั่วทั้งกรุงพาราณสีก็ตกอยู่ในความมืดสลัวดุจเวลาราตรีในชั่วพริบตา ชาวเมืองและทหารต่างวิ่งหนีกันอลหม่านด้วยความตื่นตระหนกคิดว่าเป็นอาเพศร้ายแรง ท่ามกลางเสียงอื้ออึงและความโกลาหล พญาครุฑเวนไตยได้ฉวยจังหวะที่มืดมิดโฉบลงมายังตำหนักใน รวบเอาตัวนางกากีที่กำลังตกใจขวัญเสียขึ้นแนบอก กรงเล็บอันทรงพลังโอบอุ้มร่างนางไว้อย่างทนุถนอมแต่มั่นคง ก่อนจะกระพือปีกอันทรงพลังเพียงแค่ไม่กี่ครั้ง ผลักดันร่างของทั้งสองทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ทะลุหมู่เมฆ มุ่งหน้าสู่วิมานฉิมพีณเชิงเขาหิมพานต์ ทิ้งไว้เพียงเสียงคร่ำครวญของเหล่าสนม และกลิ่นหอมพิกุลที่ค่อยๆจางหายไปในความมืด พญาครุฑเวนไตยพานางกากีร่อนลงสู่วิมานฉิมพี อันโออาตระการตาณเชิงเขาหิมพานต์ ที่แห่งนี้ประดับด้วยแก้วเจ็ดประการระยิบระยับล้อแสงจันทร์ ทว่าสำหรับนางกากีที่เพิ่งถูกพรากจากสวามีและบ้านเมืองมา ความสวยงามเหล่านี้กลับดูน่าสะพรึงกลัวประดุจกรงขังทองคำขนาดใหญ่ พญาครุฑในร่างมานพหนุ่มเดินเข้าหามเหสีสาวด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยเสน่หา เขาพยายามใช้ถ้อยคำที่อ่อนหวานเกี้ยวพาราสีพรรณนาถึงความรักที่มีต่อนางตั้งแต่วินาทีแรกที่ได้กลิ่นหอมพิกุล พยายามหว่านล้อมว่าที่วิมานแห่งนี้ นางจะได้เป็นใหญ่เหนือใคร และมีชีวิตที่เป็นอมตะเยียงเทวี นางกากีสะอื้นไห้ นางทรุดกายลงแทบเท้ามานพหนุ่มพลางพร่ำอ้อนวอนด้วยน้ำตา ท่านผู้ทรงฤทธิ์โปรดเมตตาหม่อมฉันด้วย หม่อมฉันมีสวามีอยู่แล้ว และการถูกพาตัวมาเช่นนี้ มันกระทันหันจนหัวใจหม่อมฉันแทบจะแตกสลาย โปรดให้เวลาหม่อมฉันได้ทำใจ อย่าเพิ่งบังคับจิตใจกันในยามนี้เลย แต่หากว่า ยิ่งนางอ้อนวอน กลิ่นหอมกายพิกุลจากกายที่กำลังตื่นตระหนก กลับหอมรุนแรงขึ้น กระตุ้นตัณหาของพญาปักษีให้พลุ่งพล่านเกินกว่าจะยับยั้งชั่งใจ พญาครุฑเวนไตยหาได้ฟังเสียงสะอื้นไม่ เขาเชื่อว่าอำนาจและรูปโฉมของเขาจะเอาชนะใจนางได้ในที่สุด เขารวบตัวนางกากีเข้าสู่อ้อมกอดที่แข็งแกร่งประดุจเหล็กกล้า แรงดิ้นรนของสตรีตัวเล็กๆ ไม่อาจต้านทานพละกำลังของจอมปักษีได้ นางกากีถูกบังคับข่มเหงน้ำใจ ท่ามกลางความเงียบสงัดของวิมานทิพย์ เสียงพรรณนาถึงความรักของครุฑกลบเสียงสะอื้นของนางจนมิด ในที่สุด มเหสีผู้สูงศักดิ์แห่งพาราณสีก็ต้องตกเป็นของพญาครุฑโดยความจำใจ น้ำตาของนางไหลรินรดหมอนทิพย์เป็นเครื่องหมายของชีวิตที่ไม่อาจหวนคืนสู่จุดเดิมได้อีกต่อไป ภายหลังการหายตัวไปอย่างลึกลับของพระมเหสี กลิ่นหอมพิกุลที่เคยอบอวลในพระราชวังพาราณสี กลับกลายเป็นกลิ่นแห่งความโศกเศร้า ท้าวพรหมทัตทรงตกอยู่ในความทุกข์ระทมอย่างหนัก ทรงทอดพระเนตรมองไปยังแท่นบรรทมที่ว่างเปล่า ด้วยแววตาเม่อลอย ความเศร้าโศกนั้นฝังรากลึกจนทรงกินไม่ได้นอนไม่หลับ พระวรกายที่เคยสง่างามกลับซูบผอมลงอย่างรวดเร็ว ท่ามกลางความสิ้นหวัง นาตะกุเวน คนธรรพ์ผู้ใกล้ชิด และมีสติปัญญาเฉลียวฉลาด เป็นเพียงผู้เดียวที่ล่วนรู้ความลับว่า มานพหนุ่มผู้มาเล่นสกา แท้จริงคือพญาครุฑจำแลง เขาจึงตัดสินใจเข้าเฝ้าท้าวพรหมทัตและทูลอาสาจะออกตามหาพระมเหสีกลับคืนมาให้จงได้ แม้จะต้องเอาชีวิตเข้าแลกกับจอมปักษีก็ตาม นาตะกุเวงรู้ดีว่า วิมานฉิมพีนั้นตั้งอยู่ไกลสุดขอบฟ้า เกินกว่าที่มนุษย์ธรรมดาจะเดินเท้าหรือล่องเรือไปถึง ทางเดียวที่จะไปถึงที่นั่นได้ คือการอาศัยไปกับปีกของพญาครุฑ เขาจึงเฝ้ารออย่างอดทน จนถึงกำหนดเจ็ดวันที่พญาครุฑจะต้องกลับมาเล่นสกาอีกครั้ง ในห้องประลองสกาที่บรรยากาศตึงเครียด พญาครุฑในร่างมานพยังคงเล่นสกาด้วยท่าทีเรียบเฉย ทำเหมือนไม่รู้เห็นกับการหายตัวไปของนางกากี เมื่อการแข่งขันจบลง มานพหนุ่มรีบทูลลาและเร้นกายออกไปนอกเมือง ณป่าชายแดนที่เงียบสงัด พญาครุฑเริ่มร่ายมนต์เพื่อคืนร่างเดิม แสงสีทองเรืองรองสว่างวาบไปทั่วป่า ในวินาทีที่ปีกสีแดงเพลิงขนาดมหึมาสยายออกนั้นเอง นาตะกุเวนผู้มีวิชาอาคมได้ร่ายเวทอำพรางกายให้เล็กจิ๋วเท่าแมลง แล้วกระโดดเข้าไปซ่อนตัวอยู่ ลึกสุดภายใต้ซอกขนปีกของพญาครุฑ ทันใดนั้น เสียงกระพือปีกดังกึกก้องราวกับฟ้าลั่น พญาครุฑทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ข้ามป่าหิมพานต์ที่เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาด และข้ามมหาสมุทรสีทันดรที่คลื่นลมแปรปรวน นาตะกุเวนต้องอดทนต่อแรงลมและอากาศที่หนาวเหน็บเบื้องบน จนกระทั่งถึงวิมานฉิมพี ณเชิงเขาหิมพานต์ เมื่อพญาครุฑร่อนลงแตะพื้นวิมาน นาตะกุเวนลอบมุดออกจากขนปีก และแอบซ่อนตัวอยู่หลังเสาแก้วมณี ทว่าภาพที่เขาต้องเห็นกลับบาดลึกเข้าไปในใจ เขาต้องทนเฝ้ามองภาพที่พญาครุฑและนางกากีพลอดรักกันอย่างดุดื่ม ท่ามกลางแสงจันทร์ที่สาดส่องวิมาน เสียงหัวเราะจางๆ และท่าทางที่ดูเหมือนนางจะเริ่มโอนอ่อนตามใจพญาครุฑนั้นทำให้นาตะกุเวนต้องข่มใจไว้อย่างหนักตลอดทั้งคืน เพื่อรอคอยจังหวะที่จะเข้าถึงตัวนางในวันรุ่งขึ้น แสงทองของวันใหม่ เริ่มฉาบทอเหนือยอดวิมานฉิมพี เมื่อพญาครุฑเวนไตยสะบัดปีกทะยานออกสู่ท้องฟ้าเพื่อแสวงหาอาหาร ทิ้งให้นางกากีอยู่ท่ามกลางความเงียบเหงาของวิมานทิพย์เพียงลำพัง ในวินาทีนั้นเอง นาฏตะกุเวนที่ซ่อนกายอยู่ก็เผยร่างจริงออกมา ทันทีที่เห็นใบหน้าที่คุ้นเคย นางกากีทลาเข้าหาด้วยความดีใจประดุจได้พบแสงสว่างในอุโมงค์มืด นางหวังใจว่าคนสนิทของสวามีจะมาฉุดดึงนางออกไปจากฝันร้ายนี้ให้ได้ ทว่าแววตาของนาตะกุเวนที่จ้องมองมากลับหาสงบเยือกเย็นไม่ แต่มันกลับคุกรุ่นไปด้วยเล่ห์กลและตัณหาที่ซ่อนเร้นมานาน เขายิ้มเย็นชาพลางเอ่ยด้วยซุ้มเสียงที่ทำให้นางกากีหนาวไปถึงขั้วหัวใจ เจ้าแม่ดีใจถึงเพียงนั้นเชียวหรือ แต่ข้าขอเตือนว่าอย่าเพิ่งวางใจไปนัก เพราะภาพที่ข้าเห็นเมื่อคืน ภาพที่ท่านพลอดรักกับพญาครุฑอย่างดูดื่มนั้น มันช่างขัดกับภาพพระมเหสีผู้ซื่อสัตย์แห่งพาราณสีเสียเหลือเกิน นางกากีหน้าซีดเผือด นาตะกุเวนขยับเข้าใกล้ พลางข่มขู่ด้วยถ้อยคำที่บีบคั้นเอาไว้ หากข้ากลับไปทูลความจริงต่อท้าวพรหมทัตว่า มเหสีรักของพระองค์ได้เปลี่ยนใจปันรักกับพญาครุฑไปเสียแล้ว เจ้าคิดว่าอ้อมกอดเดิมจะยังอ้าแขนรับเจ้าหรือ หรือจะเป็นเพียงดาบอาญาที่จะบั่นคอเจ้าให้ตายตกไปตามกัน ในฐานะหญิงแพทย์สยา คำขู่ประดุจสายฟ้าฟาดลงกลางใจ นางกากีสั่นสะท้านไปทั้งร่าง ความอับอายและความกลัวโทษประหารทำให้นางได้แต่ก้มหน้าเศร้า นาตะกุเวนเห็นเหยื่อติดกับ จึงยื่นข้อเสนอที่แสนเจ้าเล่ห์ว่า หากนางยอมมอบกายและใจให้เขาสักคน เขาจะใช้ความลับนี้ปกปิดความมัวหมอง และพานางกลับคืนสู่บัลลังก์ได้ดังเดิม ภายใต้เงื้อมือของคนเจ้าเล่ห์ นางกากีผู้ไร้ทางสู้จำต้องยอมตกเป็นของนาตะกุเวนด้วยน้ำตาที่รินไหล ตลอดเจ็ดวันเจ็ดคืนนั้น ชีวิตของนางกลับกลายเป็นนรกบนสวรรค์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ยามกลางวันเมื่อครุฑจากลา นางต้องตกอยู่ในอ้อมกอดของคนทันหนุ่ม ทว่ายามกลางคืนเมื่อครุฑเวนไตยกลับถึงรัง นางกลับต้องแปลงเปลี่ยนท่าทีมาปรนนิบัติพญาปักษีตามหน้าที่มเหสี ชีวิตของนางวนเวียนอยู่กับสับปรับที่ถูกบังคับด้วยสถานการณ์ จนกระทั่งครบกำหนดวันที่พญาครุฑต้องโผบินลงสู่โลกมนุษย์อีกครั้ง เพื่อเข้าสู่กระดานสกาที่เป็นจุดเริ่มต้นของแผนการเปิดโปงที่นาตะกุเวนได้เตรียมไว้
นาตะกุเวนในร่างแมลงจิ๋วก็เร้นกายเกาะซอกปีกพญาครุฑทะยานข้ามมหาสมุทรสีทันดร กลับคืนสู่กรุงพาราณสีอีกครั้ง ทันทีที่เท้าแตะพื้นดินมนุษย์ เขาได้เข้าเฝ้าท้าวพรหมทัตเป็นการลับเพื่อกราบทูลแผนการที่ตนไปสืบมา นาตะกุเวนใช้คารมเล่าความจริงเพียงกึ่งหนึ่งว่า มเหสีของพระองค์ตกเป็นภรรยาของครุฑไปเสียแล้ว และที่ร้ายไปกว่านั้น เขาจำต้องยอมตกกระไดพลอยโจร มีสัมพันธ์กับนางกากีด้วยเช่นกัน โดยอ้างเล่ห์กลเอาตัวรอดว่า หม่อมฉันทำไปเพราะถูกนางข่มขู่ หากไม่ยอมทำตามประสงค์ นางจะบอกให้พญาครุฑสังหารหม่อมฉันเสีย จนไม่มีโอกาสกลับมาส่งข่าว ท้าวพรหมทัตได้ฟังก็ทรงกริ้วจนพระหัตถ์สั่นสะท้าน ทว่าทรงเป็นกษัตริย์ผู้สุขุม จึงทรงนิ่งเงียบ เก็บงำความโกรธแค้นประดุจคลื่นใต้น้ำ เพื่อรอเวลาให้ความจริงเปิดเผย และแล้ววันนัดหมายก็มาถึง บรรยากาศในห้องประลองสกาในวันนั้นช่างเงียบสงัดและตึงเครียดอย่างประหลาด ในขณะที่พญาครุฑในร่างมานพกำลังใช้สมาธิจดจ่ออยู่กับการเดินหมากสกา นาถตะกุเวนก็เริ่มขยับปลายนิ้วลงบนสายพิณบรรเลงทำนองที่ดูแช่มช้า ทว่าบาดลึกพร้อมกับเปล่งเสียงขับร้องบทเพลงที่ไม่มีใครคาดคิด เขาพรรณนาถึงวิมานฉิมพีที่สวยงามพรั่งพร้อม บรรยายถึงความสุขสมที่เขาได้ร่วมรักกับนางกากี ท่ามกลางแสงจันทร์ และที่ร้ายกาจที่สุดคือการพรรณนาถึงกลิ่นหอมพิกุลทิพย์ที่ยังคงติดตรึงอยู่ที่ผิวกายและอาภรณ์ของเขาไม่จางหาย ย้ำเตือนว่ากลิ่นนี้มีเพียงหนึ่งเดียวในโลก และชายที่เพิ่งสัมผัสมันมาเมื่อวานนี้ก็คือตัวเขาเอง พญาครุฑในร่างมานพฟังความทุกคำ พลางมือสั่นเทจนลูกสกาเกือบหลุดมือ เขาอับอายและโกรธแค้นจนหน้าแดงก่ำดุจไฟบรรลัยกัลป์ ความภาคภูมิใจที่คิดว่าตนได้ครอบครองยอดนารีแต่เพียงผู้เดียวถูกทำลายลงต่อหน้าท้าวพรหมทัต ทันทีที่จบกระดานสกา พญาครุฑก็มิทูลลาตามธรรมเนียม แต่กลับรีบเร้นกายออกมา สยายปีกทะยานขึ้นฟ้าด้วยพายุอารมณ์ที่รุนแรงกว่าครั้งไหนๆ เมื่อถึงวิมานฉิมพี พญาครุฑเวนไตยแผดเสียงกึกก้องเรียกนางกากีออกมาคาดกันความจริง ทันทีที่เห็นท่าทีของพญาครุฑและหลักฐานที่จำนนด้วยคำพูดของนาถตะกุเวน นางกากีก็ไม่อาจปฏิเสธได้อีกต่อไป พญาครุฑจึงแผดเสียงด่าทอนางด้วยความรังเกียจ เจ้ามันก็แค่อีกาที่ชุบตัวในวิมานทอง หญิงใจง่ายที่ปันกายให้ชายได้ไม่ซ้ำหน้า สิ้นคำกล่าว พญาครุฑก็โฉบลงรวบตัวนางกากี เหินฟ้ามายังพาราณสีอีกครั้ง แต่ครั้งนี้หาได้นุ่มนวลไม่ เขาอุ้มนางกลับมาโยนทิ้งไว้กลางสนามหน้าพระลานอย่างไม่ใยดี ท่ามกลางสายตาผู้คนนับร้อย ปิดฉากความรักทิพย์บนวิมานฉิมพลีลง ด้วยความอัปยศที่นางกากีต้องชดใช้ด้วยชีวิตที่เหลือ หลังจากนางกากีถูกพญาครุฑนำมาทิ้งไว้ที่หน้าพระลาน ท้าวพรหมทัตที่เต็มไปด้วยความอับอายและกิ้วจัด ตัดสินโทษขั้นเด็ดขาด ด้วยการให้ทหารจับนางมัดลงแพไม้ไผ่ แล้วปล่อยให้ลอยไปตามกระแสคลื่นในมหาสมุทรอย่างไร้จุดหมาย นางกากีต้องทนแดดแผดเผาและลมพายุหนาวเหน็บอยู่กลางทะเลลึกหลายวันหลายคืนจนแทบสิ้นสติ ในขณะที่ลมหายใจเริ่มแผ่วเบา เรือสำเภาขนาดยักษ์ของนายวานิชผู้มั่งคั่งได้ล่องมาพบเข้า เมื่อนายพาณิชย์ได้ยนโฉมนางกากีที่แม้จะอิดโรยแต่ยังคงงดงาม ซ้ำยังมีกลิ่นกายพิกุลที่หอมกรุ่นโชยมาตามลม ก็เกิดความเสน่หาอย่างแรงกล้า เขาจึงสั่งให้ลูกเรือช่วยนางขึ้นมาดูแลประคบประหงม และด้วยความใกล้ชิดประกอบกับความเหงาอ้างว้างกลางทะเล นางกากีจึงต้องยอมตกเป็นภรรยาของนายพาณิชย์ผู้นั้นเพื่อรักษาชีวิต ทว่าความสุขนั้นสั้นนัก เมื่อเรือสำเภาถูกล้อมด้วยเรือโจรสลัดจอมโหดที่ขึ้นชื่อในเรื่องความอำมหิต เหล่าโจรบุกขึ้นสลัดเรือฆ่าฟันลูกเรือและนายพาณิชย์ทิ้งอย่างไม่ปราณี หัวหน้าโจรเมื่อเห็นนางกากีก็ตะลึงในความงามประหนึ่งนางฟ้าหล่นจากสวรรค์ จึงตั้งใจจะครองนางไว้เป็นเมียเพียงผู้เดียว แต่โศกนาฏกรรมซ้ำซ้อนก็เกิดขึ้น เมื่อกลิ่นกายพิกุลของนางกากีได้แผ่ซ่านไปทั่วเรือโจร กระตุ้นตัณหาของลูกน้องโจรคนอื่นจนขาดสติ ความโลภและการแย่งชิงทำให้กลุ่มโจรที่เคยสามัคคี กลับหันคมดาบเข้าหากันเองอย่างดุเดือดบนเรือ จนนองไปด้วยเลือด เพียงเพื่อหวังจะได้ครอบครองหญิงสาวคนเดียว ท่ามกลางความชุลมุนที่โจรแต่ละคนบาดเจ็บล้มตาย นางกากีจึงอาศัยจังหวะที่ไม่มีใครคาดคิด กระโดดลงจากเรือสำเภาแล้วว่ายน้ำหนีเอาตัวรอดขึ้นสู่ป่าลึกเพียงลำพังคนเดียว หลังจากหนีตายจากพวกโจรมาได้ นางกากีต้องรอนแรมอยู่ในป่าลึกเพียงลำพังด้วยความยากลำบาก เสื้อผ้าที่เคยหรูหราขาดวิ่น เท้าที่เคยนุ่มนวลต้องเดินผ่านขวากหนามจนช้ำเลือด ทว่ากลิ่นกายพิกุลอันเป็นเอกลักษณ์ของนางยังคงหอมฟุ้งกระจายไปทั่วไพร จนกระทั่งขบวนเสด็จประพาสป่าของท้าวทศวงศ์กษัตริย์แห่งอภัยสาลีนครผ่านมาพอดี เหล่าทหารและท้าวทศวงศ์ต่างแปลกใจที่ได้กลิ่นหอมรันจวนใจท่ามกลางป่าเขา เมื่อได้พบกับหญิงสาวที่ซ่อนตัวอยู่หลังแมกไม้ ท้าวทศวงศ์ก็ทรงตะลึงในสิริโฉมที่งามเด่นแม้ในยามที่นางมัวหมอง ท้าวทศวงศ์ตรัสถามถึงที่มาที่ไปของนางด้วยความฉงน นางกากีในเวลานั้นเต็มไปด้วยความหวาดกลัว นางเกรงว่าหากบอกความจริงว่าถูกลอยแพเพราะคดีคบชู้ ท้าวทศวงศ์คงจะรังเกียจและขับไล่นางไปอีก นางจึงตัดสินใจสร้างเรื่องโกหกขึ้นมาว่า หม่อมฉันมีนามว่าอักษรมิได้เกิดจากครรภ์มารดาเหมือนมนุษย์ทั่วไป ทว่าเกิดจากดอกบัวกลางสระสีชาติ โดยมีพระฤาษีตนหนึ่งชุบเลี้ยงหม่อมฉันมาจนเติบใหญ่ บัดนี้พระฤาษีท่านได้สิ้นอายุไขไปแล้ว หม่อมฉันจึงต้องเร่ร่อนอยู่ในป่าเพียงลำพังเพคะ เมื่อท้าวทศวงศ์ได้ฟังความรื่นหู ประกอบกับรูปโฉมที่งามปานเทพธิดา ก็ทรงหลงเชื่อสนิทใจ และรู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่ได้พบอัญมณีล้ำค่ากลางป่า พระองค์จึงพานางกลับไปยังอภัยสาลีนคร จัดพิธีอภิเษกสมรสและแต่งตั้งนางกากีเป็นพระมเหสีเอกทันที ในขณะที่นางกากีเริ่มชีวิตใหม่ ทางฝั่งกรุงพาราณสีกลับเต็มไปด้วยความโศกเศร้า ท้าวพรหมทัตแม้จะเป็นผู้สั่งลอยแพมเหสีด้วยความกริ้ว แต่ในส่วนลึกของหัวใจพระองค์ยังคงรักและคะนึงหานางกากีทุกลมหายใจ ภาพวันเก่าๆ และกลิ่นหอมพิกุลยังคงหลอกหลอนจนพระองค์ไม่เป็นอันกินอันนอน ทรงประชวรด้วยโรคตรอมใจจนในที่สุดก็เสด็จสวรรคตลงด้วยความอ้างว้าง ภายหลังการสวรรคตของท้าวพรหมทัตด้วยความตรอมใจ นาถตะกุเวนก็ได้ก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ปกครองกรุงพาราณสีสืบต่อมา แม้กาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด แต่ในใจของนาถตะกุเวนไม่เคยสงบลงได้เลย ยังคงออกตามหาข่าวคราวของนางกากีที่ถูกลอยแพไป เพราะลึกๆ เขายังโหยหาในรสรักและกลิ่นหอมพิกุลนั้นอยู่เสมอ จนกระทั่งวันหนึ่ง มีเสียงร่ำลือจากเหล่าพ่อค้าวานิชที่เดินทางข้ามเมืองเล่าขานกันหนาหูว่า ณอภัยสาลีนคร มีพระมเหสีนามว่าอักษร ผู้มีสิริโฉมงามปานเทพธิดา แต่สิ่งที่ทำให้ผู้คนแตกตื่นกันมากที่สุดคือ นางอักษรผู้นี้มีกลิ่นหอมรันจวนใจอย่างน่าอัศจรรย์ ว่ากันว่าเพียงแค่นางเยื้องกราย กลิ่นหอมนั้นก็ขจรกระจายไปไกลนับร้อยลี้ เมื่อนาตะกุเวนได้ยินเช่นนั้น หัวใจของเขาก็เต้นรัวด้วยความมั่นใจ เขารู้ดีว่าหญิงสาวที่มีกลิ่นหอมพิเศษเช่นนี้มีเพียงนางเดียวเท่านั้น นาตะกุเวนจึงส่งสายลับแฝงตัวเข้าไปสืบความจริงในอภัยสาลีนคร จนในที่สุดก็ได้รับการยืนยันว่านางอักษรแท้จริงก็คือ นางกากีมเหสีผู้สาบสูญที่สร้างเรื่องโกหกเรื่องกำเนิดจากดอกบัวเพื่อหลอกท้าวทศวงศ์นั่นเอง ด้วยความโหยหาที่เปลี่ยนเป็นตัณหาอันแรงกล้า นาถตะกุเวนจึงส่งราชสารที่แฝงไปด้วยคำขู่ไปถึงท้าวทศวงศ์ทันที ในสารนั้นเขาแฉประวัติอันมัวหมองของนางกากีอย่างหมดเปลือก พร้อมกับอ้างสิทธิ์ในตัวนาง และสั่งให้ส่งตัวมเหสีของตนกลับคืนสู่พาราณสีโดยเร็วที่สุด เมื่อท้าวทศวงศ์ได้อ่านสารทวงนางที่เปิดเผยความจริงทั้งหมด พระองค์ทรงกริ้วจนตัวสั่น ไม่ใช่เพียงเพราะถูกหยามเกียรติ แต่เพราะความรักที่ทรงมีต่อนางกากีนั้นลึกซึ้งจนยอมไม่ได้ที่จะเสียนางไป แม้จะรู้ว่านางเคยโกหกเรื่องที่มา แต่ท้าวทศวงศ์ก็ทรงตัดสินใจจะปกป้องมเหสีรักต่อไป พระองค์จึงประกาศศึกและเป็นฝ่ายเคลื่อนขบวนทัพใหญ่จากอภัยสาลีนคร มุ่งหน้าไปบุกตีกรุงพาราณสีเพื่อจบเรื่องราวทั้งหมดด้วยคมดาบ สงครามครั้งนี้รุนแรงและนองเลือดนัก ท้าวทศวงศ์ทรงรบด้วยใจที่หมายมั่นจะปกป้องนางกากี ทว่าดวงชะตาของนางนั้นแฝงไปด้วยโศกนาฏกรรม ในการปะทะกันอย่างหนักหน่วง ท้าวทศวงศ์ทรงเพลี่ยงพล้ำท่ามกลางวงล้อมของศัตรู และสิ้นพระชนในสนามรบ ใจชนะจึงตกเป็นของนาถตะกุเวรผู้เจ้าเล่ห์ นาถตะกุเวนนำตัวนางกากีกลับคืนสู่กรุงพาราณสีอีกครั้ง นางกากีผู้แตกสลายจำต้องตกเป็นมเหสีของนาถตะกุเวนเพื่อรักษาชีวิต ท่ามกลางสายตาเย้ยหยันจากข้าราชบริพารที่รู้เบื้องหลังของนาง ปิดฉากตำนานหญิงงามที่ชีวิตต้องวนเวียนอยู่กับความหลอกลวง สงคราม และกามราคะของผู้ชายที่แย่งชิงนางราวกับสิ่งของ โดยที่นางไม่เคยได้ลิขิตชีวิตของตนเองเลยแม้แต่ครั้งเดียว และนี่คือโศกนาฏกรรมของนางกากี สตรีที่เป็นเบี้ยล่างของตัณหาและอำนาจ คุณล่ะครับ คิดว่าใครคือคนผิดในเรื่องนี้ คอมเมนต์บอกเราหน่อยนะครับ ถ้าชอบวรรณคดีไทยแบบนี้ ฝากกด Like กด Share และกด Subscribe ติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดวรรณคดีเรื่องถัดไป สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังและสวัสดีครับ